มทบ 42 นะคะมีการจัดกิจกรรมค่ะคล้ายวันสถาปนาหน่วยครบรอบ 33 ปีค่ะ ช่วงเช้าวันนี้นะคะที่ค่ายมณฑลทหารบกที่ 42 ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 เป็นประธานในพิธีทำบุญเนื่องในวันสถาปนามณฑลทหารบกที่ 42 ในโอกาสครบรอบ 33 ปี โดยมีข้าราชการในจังหวัดสงขลานะคะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดข้าราชการตุลาการตำรวจคณะผู้บังคับบัญชาชั้นสูงแม่บ้านทหารบกข้าราชการกำลังพลในค่ายเสนาณรงค์เข้าร่วมในพิธีวันสถาปนาหน่วยมณฑลทหารบกที่ 42 ในโอกาสครบรอบ 33 ปี โดยงานในวันนี้ได้จัดให้มีพิธีอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลรำลึกถึงคุณงามความดีของกำลังพลที่เสียสละทั้งชีวิตและวิญญาณในการปกป้องอธิปไตยของชาติตลอดจนเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับหน่วยเป็นขวัญกำลังใจแก่กำลังพล นอกจากนี้ก็ได้จัดให้มีพิธีสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์ค่ะ